สวัสดีครับนะครับ วันนี้พา มาเยี่ยมชมพลายก้านกล้วยครับ ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำนะครับ เนี่ยนะครับพลายก้านกล้วยครับก้านกล้วยนี่สุดหล่อนะครับ อ่า เป็นช้างเพศผู้นะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนสูงประมาณนะครับสองเมตรปลายๆนะครับ นะครับเขานะครับได้ทานน้ำนะครับได้ทานหญ้าอิ่มนะครับ ก็จะยืนโยกย้ายไปมานะครับ เป็นช้างที่อารมณ์ดีนะครับ ได้รับความดูแลอุปถัมภ์นะครับ จากหลวงปู่ครูบาธรรมมุนีนะครับ แล้วก็ ท่านประธานธนบดีพรหมสุขนะครับ นำช้างเชือกนี้มาเลี้ยงไว้นะครับ แล้วก็ดูแลนะครับ นะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำด้วยนะครับ ที่ตำบลนาข่าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ เปิดให้ชมทุกวันนะครับ มีกาแฟให้ทานนะครับ กาแฟสายพันธุ์อาราบิก้านะครับ กาแฟ จากบนดอยนะครับ นำมาให้ช้างกินปีละหนึ่งครั้งนะครับ ให้ช้างกินที่นี่นะครับ หลังจากที่ช้างนะครับกินเข้าไปนะครับ กาแฟก็จะ ถูกบ่มอยู่ในท้องช้างเป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือว่า หนึ่ง วัน ช้างขี้ออกมาจะมีเมล็ดกาแฟนะครับ ปะปนอยู่กับก้อนขี้ช้างนะครับ ปะปนอยู่กับก้อนขี้ช้าง แล้วก็ทำการล้างทำความสะอาดคัดแยกนะครับ เมล็ดกาแฟออก นะครับ แล้วก็นำเมล็ดกาแฟนะครับ ไปตากแดดให้แห้งนะครับ ประมาณ ยี่สิบนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ แดดนะครับ เมื่อแห้งแล้วก็ ใส่เครื่องเป่าลมร้อนอีกสองครั้ง แล้วนำมาบ่มนะครับ ให้ได้ สามถึงห้า ปีนะครับ ให้กาแฟเมล็ดกาแฟเนี่ยเหลือความชื้นน้อยที่สุดนะครับ แล้วค่อยนำเอาเมล็ดกาแฟเนี่ยสีเอากะลาออก นะครับ เมื่อแยกนะครับกะลาออกจากเมล็ดกาแฟค่อยนำมาผ่านกระบวนการคั่วนะครับ หลังจากนั้นนะครับนำมาบดนะครับ โดยเครื่องบดนะครับ แล้วนำมาเป็นกาแฟนะครับ ชงให้ทุกคนดื่มนะครับ ที่สำคัญนะครับ กาแฟต้องปลอดสารเคมีนะครับ หรือว่าเป็นกาแฟออร์แกนิกที่นำมาให้ช้างกินนะครับ จะให้ทานแค่ปีละครั้ง แต่ละปีนะครับ ผลิตได้น้อยมากนะครับ เนื่องจากนะครับช้างกินเข้าไปนะครับ มีการแตกหักขณะที่ช้างกินนะครับ ช้างย่อยนะครับทำให้เมล็ดกาแฟเหลือน้อยนะครับ แล้วก็ช้างขี้ออกมาก็โดนเหยียบอีกครับ นี่นะครับ ก็ผ่านมาที่สารคามนะครับ แวะมาเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็ลองชิมกาแฟขี้ช้างได้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับเจ้าก้านกล้วยนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ สวัสดีครับ ก้านกล้วยครับ เสียงหน่อยครับ เสียงหน่อยเร็ว ก้านกล้วยครับเสียงเสียง ไหนเล่า ครับ